สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Minecraft ของผมกันนะ อีกแล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้รีวิว ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเอ้ยรบกวนนิดหน่อยนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ใช้ชื่อเดิมนะ ก็เพิ่งมาเล่นมาใหม่
อะไร
นะครับ ก็ตอนนี้ก็เล่นอยู่นะ ใครไม่รู้คนนี้ก็จะ ก็จะสักประมาณ เก้า นี่เป็นรายการเจ็ดนาที ใครไม่รู้ก็บ้าแล้ว
มี ไม่เก็บอ่ะ เก็บไป
นะครับ ก็จะไปเล่นกันเลย
เอาหมอนข้างไว้ดีๆจะตก
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย นิดหน่อย
เสียงใคร
เสียงพ่อนี่แหละ <laughs> มีสองอันนะ อันหนึ่งอยู่ตรงนี้ เออ พ่อ ก็จะ ก็ตอนนี้ก็เล่นอยู่นะครับ อ้าว เออ ตะกี้มันบักอะไรไม่รู้นะครับ มันผีบ้า โอ้ย เออช่างแบบใหม่แป๊บ อืม ใครไม่ง่วงตอนนี้ก็ผีบ้าแล้วมาแอด มา มาอัดคลิปตอนดึก เฮ้ย ง่วงมากตอนนี้ เอ้ย มีซีดด้วยนะ เฮ้ยดูดิเจ๋ง โอ้ยพ่อ ผ่าน jungle นี่ไหม เฮ้ย เอาอันนี้ดีกว่า ลบอันนี้นะครับ ก็เคลียร์ที่ โอเค ไปเล่นกันเลย เออง่วงตอนนี้ก็บ้าแล้วมาอ่านคลิปตอน <laughs> ดึกเลยเนี่ย โอ้ย ใครเขา ใครเขาผ่านจะมาอ่านคลิป
ไม่เสียบหูฟังก็เอาพูดด้วยสิมันจะได้ดี
มาไม่มีหูฟังไงพ่อ
กระเป๋าพ่ออยู่ไหน
กระเป๋าพ่ออยู่นั่นเดี๋ยวมาด้วยครับ
เอามา เอามามา
Thank you ครับพ่อ
เดี๋ยว
ว้าวก็กลับกันมาแล้วนะครับ เอ้ย ก็กลับมาอีกกันแล้วนะครับ เอ้ย กลับมา กลับมาอีกแล้วครับ โอ้ย พูดผิด เอา
ดี
มาอย่างนี้ โอเค โอ้ย ก็ ดูก่อนดูก่อนว่าอะไรวะ ง่วง มันอยู่ไหนเนี่ย สร้างแบบก่อน จุบ น่าจะพื้น อ้าว โอ้อยู่ไหนเนี่ย อ่ะไม่มี ดันเจียนอยู่ไหน ไม่ใช่ดันเจียนสิ เมืองใต้น้ำมันเรียกว่าอะไรนะ ไหนวะ มันหายไปไหนเนี่ยโอ้ย เฮ้า อะไรเนี่ย โอ้ย เมื่อกี้ confirm อะไรวะ ลอง confirm ดูดิ confirm อะไรของมัน โอ้ยไม่ใช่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  ไม่ใช่ ก็จะมาแค่สำรวจเฉยนะว่ามันมีเปล่า ไปที่ยา ไปที่อันนี้ ไปที่ระดับขั้นสูง ไปที่ Night Vision ปรับใช้ ฮะ มันทำยังไงวะ มันใช้ทำอะไรได้เนี่ย ก็จะมารีวิวไอ้นี่เฉยๆนะ มันก็ไม่มีอะไร ใช่ไหม มันไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ก็จะมารีวิวกัน อะไร โอ้ย มันพาสวยตลอดเลย มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย โอ้ย มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย โอ้ย ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วย ซูม เพิ่ม โอ้ย เอาเองก็ได้โว้ย ซูมอะไรเนี่ย ซูม ซูม มันซูมยังไง ซูมยังไง มันซูมยังไง บอกหน่อย เสกอะไรมาก็ได้สัก ตัวได้ มา วิเทอร์ เสียงอาจจะดังนิดนึง เมดน้อยเดียวเอง วิเทอร์จะตายแล้ว วงเล็บประชด โอ้ไม่นะ เขาที่ใส่หูฟังอยู่ อุ้ย อุ้ยมันรีเลือดมันรีเลือดมันรีเลือด มันรีเลือด มัน มัน รีเลือด มัน รีเลือด มันรีแล้วอะ รีเลือดเหรอรีเลือดเหรอ ทำอะไรของมันเนี่ย นะ ทำอะไรของมัน แต่วิเถยยังเอาไม่ไหวจะเอา Ender Dragon ไหวไหมเนี่ย มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนของมันช่างมัน มันอยู่ไหน อ๋อ นั่นไง หาตั้งนาน มันมันมันหาเรื่องเหรอ เอา ไม่เป็นไรตีไม่ได้ โอ้ยแลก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  เฮ้ยแหลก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  อย่า อย่าทำให้เพื่อนพีซีฉันแหลกเสีย ตายแน่ไอ้วิทถวยหัวเธอ สำหรับวันนี้ก็ขอบาย เราสู้วิเทอร์กันเฉยๆ ได้เลเซอร์สตาร์เลเซอร์สตาร์นบน้ำ แน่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 ลองสองดีมาอยู่ไหน ไปที่ยา สองดูที่มันอยู่ไหนไม่เอา สองดูเฉย เลเซอร์สตาร์นี่ไง เอาสองวันนี้เอานี่ไงนี่ไง นั่นไงนั่นไง คงไม่เห็นหรอกต้องลงลงไปใต้น้ำ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เลเวล เลเวลตกแต่งกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบายบายกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแค่สู้กับวิเทอร์นะครับ โอ้ยบายบาย